วิวบ้านหลังนี้เนี่ยมันดีจังเลยนะ มีต้นไม้ มีมอเตอร์ไซค์นะ มีแทงน้ำบ้านไกลๆด้วย แต่เรามองไม่เห็นเท่าไหร่นะฮะ ฮัลโหลโลขอต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Streamer Life Simulator สอง นะครับ ก็บ้านหลังนี้เราได้มาอยู่ประมาณ สองสาม วันแล้วนะ แล้วก็มีลูกจ้างหนึ่งคนในการ stream นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาขึ้นมานอนตรงนี้ ดังนั้นเราจะขอดูเงินที่เขาได้ก่อน โอ้โห น้อยมากนะฮะ น้อยแบบนี้เราทำยังไงดี วิธีง่ายๆครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ สี่พัน ดังนั้นเราจะขออนุญาตนะฮะ ไล่ <laughs> ขอโทษนะ แต่จำเป็นต้องทำจริงๆครับ เพราะว่ารายได้เราน้อยมาก ดังนั้นเราจะขออนุญาตไล่ออกนะครับ ขอโทษจริงๆ เราจะจ้างคนนี้มาแทนนะสตรีมเมอร์ระดับ ห้า ดาวเลย น่าจะเป็นอ่าบ่อเงินให้เราได้นะฮะ ดังนั้นจึ๊บจ้างไปเรียบร้อยนะครับผมไม่ทราบว่าเขามาหรือยังเอ่ย อุ๊ยมาแล้วสวัสดีมานี่มานี่ตรงนี้สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังนี้นะเป็นหลังสตรีมเมอร์นะครับเราจะขออนุญาตจ้างเธอไปแทนเอ่อลิซ่าตรงนี้นะฮึบผมว่าคนนี้น่าจะช่วยทำให้การเงินบ้านเราดีขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คุณไปไหนเนี่ยอย่าบอกว่าขึ้นไปนอนเลยนะเออแล้วแต่แล้วกันนะฮะแต่ว่าเราน่าจะจ้างเขาเรียบร้อยแล้วแหละนะแล้วเราก็จะมาหาเงินกันต่อนะครับผมช่วงนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็คุณบิดโดโก้ทวงเงินเราก็ส่งคืนไปแล้วที่สำคัญตอนนี้ถ้าเขามาอยู่เนี่ยเราน่าจะต้องไปสั่งอาหารมาเพิ่มครับเพราะว่าอยู่กันสองคนน่าจะกินเยอะอยู่นะดังนั้นสั่งมาอย่างละสองแล้วกันนะครับผมเลือกกินเลือกสรรได้เลยตามความชอบสั่งมาให้หมดได้แค่นี้อ๋อโอเคงั้นแค่นี้ก็ได้ครับ ก็รอ Delivery มาส่งนะครับที่สำคัญสถานะของเราตอนนี้ทำงานหนักจนป่วยรู้สึกไม่สบายดังนั้นเราต้องขับรถไปซื้อยาในเมืองนะครับซึ่งเราน่าจะฝากบ้านไว้กับคนนี้ได้แหละนะฮะเราจะเรียกว่าอะไรดูดิ <laughs> ชื่ออ่านยากมากนะฮะดังนั้นเราเรียกว่ายูวูนะฮะยูวูน้องยูวูค่าจ้างตั้ง สามพัน ดอลดังนั้นช่วยหาเงินหน่อยนะส่วนผมก็ขออนุญาตนะครับอันนี้อาหารใช่ปะเยอะจัดเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอาหารก่อนเราเอาอาหารไปแช่ตู้เย็นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร้านยากันถือว่าไปซื้อยามาตุนด้วยดีปะน่าจะได้นะเพราะว่าถ้าสมมติเราป่วยเนี่ยเราก็ไม่ต้องขับรถไปร้านยาบ่อยครับน้องอูถ้าหิวก็มากินนี่ได้นะเดี๋ยวพี่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับน้องในตู้เย็นเนี่ยอยากกินอะไรก็เลือกสรรเอาเลยนะครับมีหลากหลายเมนูให้ได้เลือกนะเฟรนช์ฟรายเอาไว้ด้านล่างแล้วกันเขาไม่น่าจะกินแหละเนาะ <laughs> โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอที่เหลือพี่ขอเก็บไว้ก่อนนะครับน้องทำงานแล้วน้องมานอนอะไรตรงนั้นเนี่ยเตียงก็มีหรือว่าเขาไม่อยากนอนเตียงเดียวกับเราเออเดี๋ยวเรากลับมาสั่งเตียงให้ละกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปร้านยาก่อนดีกว่า let's go เราต้องขับกลับเข้าเมืองนะฮะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้บ้านเราน่าจะอยู่แบบนอกเมือง แต่เอาจริงๆบ้านหลังนี้เราเหมือนจะเคยมาส่งอาหารนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าหรือคนละหลังกันนะ ตอนนี้เรามีมอเตอร์ไซค์ที่โคตรจะแรงนะครับ ขับได้ทุกสถานการณ์แล้วนี่ตีลังกาโชว์ไปหนึ่งตลบ เราต้องมาร้านยาครับ เพราะว่าถ้าเราป่วยเนี่ย การทำงานของเรามันก็จะไม่ราบรื่นนะฮะ เช่นการขับรถตรงนี้ชนไม่หยุดเลย อ่า ตรงนี้ขออนุญาตจอดก่อนนะครับ โอเค มีใครมาหาเราเปล่า ตอนนี้เราน่าจะเป็นคนดังอยู่นะ เอาเป็นว่าซื้อยาก่อน อัน อันนี้กินก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูสถานะซี่หายหรือเปล่า โอเค สถานะเราหายแล้ว ดังนั้นที่เหลือเดี๋ยวเราซื้อยาไปเก็บไว้ที่บ้านนะ มีคนถ่ายรูปครับ น่าจะแฟนคลับ สวัสดีครับ แฟนคลับผมเหรอครับ เอ่อ คุณผู้หญิงอยากถ่ายรูปไหมฮะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้นะ ผมว่าน่าจะมีแฟนคลับเยอะอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างเป็นคนดังนะฮะ นี่ถ่ายตรงนี้ติดขอบขอบลงรูปก่อนนะฮะ ลงรูปเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ สองคนมองหน้ากันแล้ว โอ้โห โห เยอะเยอะเยอะ ไปดีกว่า ขอโทษนะครับ สาวๆ พี่ต้องกลับบ้านนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่สบายแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะทุกคน ไปทางถนนดีกว่านะ ไม่รู้ว่าอ้อมไปหรือเปล่า น่าจะอ้อมแหละ นี่ไปทางตรงดีกว่านะฮะ รถเราแรงพอจะขึ้นเขาปะเนี่ย โอ้โห แรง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 ไม่พอ พอดีรถมันแรงมากนะ อาจจะแบบปวดหัวนิดหน่อยนะ สำหรับใครที่ดูมุมมองตรงนี้อยู่นะฮะ เป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีเงินเดี๋ยวค่อยซื้อรถคันใหม่นะ ตอนนี้ขับมอไซค์คันนี้ไปก่อนนะครับผม อ่า สวัสดีครับ กลับมาแล้ว ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง เรา stream ตั้งไว้นี่หว่า แต่ว่าไม่มีคน donate เลยนะครับ ผมขออนุญาตสั่งเตียงมาให้น้องอูนอนก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นเตียงไหนดี จริงๆ โอ้โห อันนี้ <laughs> อันนี้ยังจะขายเหรอแพงขนาดนี้ ผมซื้ออันนี้แล้วกันนะ น่าจะเหมาะสำหรับเป็นเตียงผู้หญิงนะ เดี๋ยวรอเขามาส่งนะครับ น้องอูจะได้ไม่ต้องนอนบนพื้นนะครับทุกคน เพราะว่าเขาจะขึ้นไปนอนเตียงเดียวกับเรามันก็กระไรอยู่นะฮะ ตอนนี้มาส่งหรือยังเอ่ย เอ้ยกำลังมาส่งพอดีเลย สวัสดีครับพี่ พี่จอดรถไว้ไหนเนี่ย มาส่งแล้ว เตียงมาส่งแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยดิว่าพี่เขามาจากไหน เขาเดินแบบ เอ่อ ค่อยๆเดินเข้าไปตรงนี้ แล้วเขาโผล่มาจากไหนเนี่ย โอ้ เขาเดินไปเรื่อยๆเลยอ่ะทุกคน เดินเข้าไปหายไปในป่าแล้วก็หายไปเลย น่ากลัวจริงๆ โอ้โห เตียง เตียงใหญ่มาก เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้เลยป่ะ นอนหน้าประตูเลยแล้วกันนะครับ ใครเปิดเข้ามาก็เจอเลย มานอนตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า น้องทำงานได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ จะกดก็ไม่ได้ น้องไปนอน <laughs> อยู่ใต้เก้าอี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยตอนน้องตื่นแล้วกันนะครับผม เรากลับมาอยู่หน้าจอ stream ของเราดีกว่า วันนี้ก็มีคนมาคุยกับเราเยอะนะ เราคุยในหัวข้อของภาพยนตร์แล้วกัน หรือว่าหนังนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ชอบหรอก ล่าสุดเนี่ยเหมือนเรามี skill point ที่อัพนะ เรา อุ้ย ยี่สิบสาม แล้วเราน่าจะอัพตรงนี้ได้ อันนี้เป็นโหมด gaming เอ่อ อันนี้น่าจะช่วยให้แบบคนที่เราจ้างมานะทำงานได้นานขึ้นนะฮะ อัพ gaming ไปด้วย ตอนนี้เรารู้สึกหิวอีกแล้วนะครับ หิวทั้งวันเลย ตรงนี้กินก่อนแล้วกัน แล้วเรารู้สึกอยากอาบน้ำด้วยนะทุกคนขออาบน้ำก่อนนะครับ เพื่อร่างกายที่สะอาดสะอ้าน แล้วก็ตู้เย็นของยังเยอะอยู่ โอ้ยน้องมานอนตรงนี้ทำไมเนี่ย จะกดเอาเงินก็ไม่ได้นะเอาเป็นว่าเราให้น้องตื่นแล้วกัน ในระหว่างนี้เราเอ่อมาสุ่ม skin ดิ สุ่ม skin ดีกว่า skin บีดีบีดีบดู ได้สวรรค์ อุ๊ย มาครับ มีดม่วงมูลค่าห้าร้อยไม่ชอบก็เสนอมาให้คุยอยู่ได้นะ หืม เกือบไปได้มีดแต่ได้มีดไม่แพง นะครับ แล้วก็ได้อีกครั้ง โอ้โห ได้บ่อยมาก เป็นมีดที่เราเอาไปในเคาน์เตอร์นะ หืม น่าจะต้องฟาร์มเงินอย่างเดียวเลยครับ ก็เกมนี้หลักๆมันก็มีประมาณนี้นะ หาเงินนะครับ แล้วก็ฟาร์มตังซื้อของจัดคอมนะครับ แล้วก็ขุดบิตคอยน์นะ เราไปดูบิตคอยน์ก่อนดีกว่า ไหนๆก็พูดมาแล้ว คอยของเราตอนนี้ โอ้โห เปอร์เซ็นต์ตกรัวๆเลย ตอนนี้เรามีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าเราขาย แต่ว่ายังไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับ เป้าหมายต่อไปของเราน่าจะเป็นการซื้อบ้านหลังนี้นะฮะ แล้วก็เอ่อเพิ่มคนงานนะ ซึ่งน่าจะจ้างคนนี้ฮะ คุณบิ๊กบอยเนี่ยก็ระหว่างนี้ก็ คงต้องหาเงินไปเรื่อยๆครับทุกคน ผมต้องรอน้องอูตื่นขึ้นมาทำงานนะ จะได้ดูว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำเงินได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่จะปลุกเขามา เพราะว่าเขาไปนอนอยู่ใต้เก้าอี้นะทุกคน อุ้ย <laughs> ตกใจ ตกใจหมด มายืนทำอะไรน้อง เอ่อ ขอดูก่อน เขาทำได้เจ็ดร้อย เขาหิวนะ เขาหิว แต่ว่าเขาตู้เย็นก็มีของนะน้อง เอ่อ น้องไปไหนฮะ อาบน้ำเหรอ หรือแค่ไปดู น่าจะแค่ไปดูครับ นี่ เข้าห้องน้ำโชว์ต่อหน้าต่อตา เรียบร้อย น้องกลับไปทำงานแล้วป่ะ สวยงาม ถือว่าทำงานได้อยู่นะ แต่ว่า เอ่อ เขาบอกหิว จะหาอาหารได้แถวนี้ไหม ก็นี่ไงน้อง ตู้เนี่ย ตู้อาหารก็อยู่ตรงนี้ น้องมาหาได้เลยนะ ส่วนพี่ก็จะไปหาเงินก่อนนะครับน้อง ก็ตอนนี้เนี่ยปล่อยให้น้องอูเขาทำงานไปนะครับ ส่วนเราก็ฟาร์มเงินเข้าๆนะครับทุกคน เพื่อที่จะ จัดคอมเครื่องใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะเพียงพอ แต่ตอนนี้เรารู้สึกเหนื่อยและล้ามากๆ ดังนั้นเราขออนุญาตนอนก่อนนะครับสักครู่ หลังจากเราตื่นจากนอน โอ้โห เรานอนจนค่ำนะ น้องทำเงินได้อีกแปดร้อยดอลก็ถือว่าดีครับ แล้วก็เราก็เปิด Steam ตั้งไว้นะทุกคน เพื่อที่เราจะมา สั่งสินค้าตัวใหม่นะฮะ ลดราคาเราก็ จัดไปเราจะสั่งคอมตัวใหม่นะครับ เพื่อที่จะเอ่อรองรับนะครับ ลูกจ้างอีกหนึ่งคน น่าจะเป็นนักกล้ามแหละนะฮะ ก็จัดสเปคเต็มไปให้เขาเลยดีกว่านะ ไม่รู้ว่าเงินจะพอเปล่า แต่ว่าจะพยายามครับ เก้าอี้อันไหนดีเอ่ย เอาเป็นอันนี้แล้วกันลดราคา คีย์บอร์ดผมว่าซื้อถูกๆไปแล้วกัน <laughs> นะฮะ คงไม่ต้องจำเป็นขนาดนั้นสำหรับนักกล้ามนะ ก็ซื้อใหม่ใหม่ดีๆให้เขาสักหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ๋อโต๊ะจริงๆโต๊ะแบบเดียวกับผมก็ได้นะ แต่ว่าเอาถูกกว่าก็ก็โอเค เงินเราใช้จำกัดอยู่นะตอนนี้ ซี พี ยู ตัวเดียวกับผมไปเลยนะครับ เพราะถ้าแรงกว่านั้นน่าจะไม่มีเงิน ส่วนกราฟิกการ์ดตัวที่ถูกที่สุดเอาเป็นอันนี้แล้วกัน Gracious Vision ฮาร์ดดิสก์ก็ใส่ไป motherboard เราใส่ไปแล้ว พี เอส ยู จัดตัวเต็ม อ่า แรม แรม สิบหก กิกแล้วกันมาตรฐานนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะทุกคน กดสั่ง เอ่อ สั่งไม่พอ <laughs> เงินไม่พอ เดี๋ยวเราหาเงินก่อน ตรงนี้ได้มาอีก เอ่อ แล้วก็คุยเรื่องนี่เลยเพลง ตอนนี้เรามีอยู่ แปดพัน ถ้าเราไปขายในคลิปสโตร์ได้สัก สามร้อยหรอ ผมว่าน่าจะต้องไปเอาที่น้องมาก่อน น้องพี่ขอเงินหน่อย เก้าร้อย โหกินอาหารอิ่มแล้ว สบายเลย กินไปเยอะวะเนี่ย ไม่เยอะ เหมือนเขาเปลี่ยนชุดไปเองเลยนะ ตอนนี้เรายังขาดอยู่นิดหน่อยครับ เพื่อที่จะสั่งของล็อตนี้มา หนึ่งหมื่น กว่านะ เพื่อเป็นโต๊ะสำหรับลูกจ้างอีกหนึ่งคนนะครับตอนนี้เงินเราถึงแล้วนะ เรากดสั่งคอมชุดใหม่ไปเลยนะครับผม ก็รู้สึกจนอีกครั้ง ไม่เป็นไรหรอกนะ เป็นการลงทุน แต่จริงๆมันก็ดึกแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ แล้วก็เอ่อพัก stream ไว้ก่อน หลังจากกินแล้วนะ เดี๋ยวเรารอเขามาส่งคอมอีกหนึ่งชุดที่เราสั่งไปใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดโต๊ะนะ มาส่งหรือยัง โอ้โห พอดีเป๊ะเลย หน้าบ้าน เอ่อ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม อันนี้จอ อันนี้โต๊ะเออเราเอาโต๊ะไปวางเลยดีกว่า วางใกล้ๆกันนะ ตรงนี้ไม่ต้องหันหน้าเข้าหากันครับ นี่ตรงนี้เลยสวยงาม แล้วก็จอตรงกลางสักนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นเคส feel แบบ Predator ดุดัน ไม่เกรงใจใคร อันนี้มันด้านหน้าด้านหลังเนี่ย อันนี้มันด้านหลัง ดูผิดนะครับ ด้านหน้าเป็นพัดลมสองตัวตรงนี้ แล้วก็มาเก็บอของที่เหลือนะ เดี๋ยวขอเก็บไปให้หมดแล้วก็ไปประกอบทีเดียวเลยนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยน้องอูก็นอนหลับอยู่นะครับทุกคน น่าจะทำงานมันหนักแหละนะฮะ ไม่เป็นไรเราให้ใจเต็มที่ครับน้องทำงานดีก็ก็ว่ากันไป แต่ถ้าทำงานแล้วขาดทุนเนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะครับ ตอนนี้เราเก็บของมาครบแล้วนะ ก็มาทำการประกอบกันดีกว่านะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของเอ่อเคสนะฮะ เราก็ใส่เมนบอร์ดไปก่อน ซี ดี รอม ครับ อันนี้เป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกับเราแล้วนะ อันนี้เป็น แรม พัดลมก็ใส่เป็นตัวนี้ไปนะ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย การ์ดจอ ฮาร์ดดิสก์ก็ power supply นะครับ เรียบร้อย ขาดเก้าอี้เมาส์คีย์บอร์ด ซึ่งเรามีอยู่แล้ว แค่ยังไม่ได้ตั้ง ตรงนี้ก็ติดกล้องให้เขา เมาส์เป็นตัวถูกๆตรงนี้คงไม่เป็นไรหรอกนักกล้ามไม่รู้ว่าเขาจะ stream โชว์อะไรนะ ก็ตั้งไปเท่าที่ตั้งได้นะครับ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดผมว่าสวยอยู่นะอันเนี้ย แล้วก็เก้าอี้สุดท้ายอยู่นี่ อ่า หมุนไปแล้วก็นี่เรียบร้อย เปิดคอมตั้งไว้ให้เขาเลย ตรงนี้สวยๆ อันนี้กลับมาที่คอมเรานะครับ ยัง stream อยู่ แต่ว่ายังไม่มีคน donate เท่าไหร่ เงินเราตอนนี้ร่อยหรอมาก เหลือประมาณ สามร้อย แล้วก็บิตคอยเพิ่มมา ผมต้องเก็บเงินอีกประมาณเอ่อ สามพัน นะครับสำหรับจ้างคุณบิ๊กบอย ซึ่งเอ่อทำอะไรได้บ้าง เปิด skin นะครับ แล้วก็ไปเอาเงินที่ น้อง โอ้โห น้องมานอน น้องนอนอีกแล้วอ่ะ เออ จะเอาเงินยังไงดีเนี่ย ขออนุญาตอันนั้นปลุก นี่ สองพัน โอ้โห โอเคเลย ให้น้องนอนพักผ่อนไปนะครับ ทำเงินได้ดี สามพัน เรา เราพร้อมจ้างนะจริงๆ เอาไงดี จ้างเลยบ้าทุกคน ผมว่าจ้างเลยดีกว่านะฮะ ค่อยไปว่ากันตอนค่าจ้างนะ แต่ว่านี่ จ้างมาเรียบร้อย โอ้โห พี่บิ๊กบอย เดินมาอย่างเก่า เอาไปเลยโต๊ะ เอ่อ น่าจะเป็นโต๊ะอันแรกนะ นี่ ไปเลยพี่ ทำงานให้คุ้มกับค่าจ้างนะครับผม แล้วเราก็กลับมาที่คอมเรามา stream ตรงนี้นะครับผมเพื่อเอาเงินทั้งหมดนะเพื่ออนาคต แล้วก็เราก็กลับมา stream หลังจากที่เราจ้างเขามา stream ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีน้องอูอีกคนนึง ตอนนี้เรามีลูกจ้างสองคนแล้วนะ ในที่นี้เดี๋ยวเราปิด stream เพราะว่าเดี๋ยวคนจะมาดูเราในช่วงที่เราไม่อยู่ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานะเราเหนื่อยเหนื่อยขออนุญาตพักผ่อนสักครู่ครับ ในระหว่างนี้นะเราจะปล่อยให้น้องทั้งสองคนเนี่ยฟาร์มเงินไปนะครับผมแล้วก็เราก็จะแวะเวียนมา stream บ้าง ขออนุญาตดูสินค้า โอ้โห โอเค ตรงนี้อาหารยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีเตียงพร้อมลุย เดี๋ยวเราจะใช้เวลาทั้งหมดนะฮะในการหาเงินเพิ่มนะครับ เผื่อว่าเราจะไปซื้อบ้านหลังใหม่ ย้ายไปอยู่ที่ที่มันดีกว่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ อาจจะสั้นไปหรือยาวไปยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อี พี หน้าไม่แน่ใจว่ายังไงนะ แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดครับ เราจะกลายเป็นสตรีมเมอร์โนหนึ่งนะฮะที่มีเงินมหาศาลในการเป็นคนที่ดังที่สุดนะครับผม หวังว่าทุกคนจะสนุกนะ เจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ